กูโดนตบกูโดนตบน้องน้อง
หรอเรียบร้อย
สมหน้า
น้องน้องน้องพี่ตายฟรี
เด็ก
น้องพี่ตายฟรีมาดิครับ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 ผม
ไม่ตาย
เย้เอาเรื่อง
นี่ไงเอากูตาย
ไม่ตาย
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม KINGNONKD เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเอาล่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาตีโรงงานกันเว้ยก็ไอ้กันเนี่ยมันมาเปิดคลิปแล้วก็ปิดคลิปนะครับคุณผู้ชมครับมันมาไม่ทัน
ใช่ ครับ
ไอ้กันอยู่ไหนในกัน
ใช่ ผมอยู่ร้านกาแฟนี่มาแล้ว
อ๋อก็มาแล้ว <laughs> เธอเยสแต่งตัวเท่จังอ่ะอันนี้แชงเก้ลเหรออันนี้แชงเก้ลใช่ไหม
ฮะ แชงจาแชงจาเพื่อนแต่งให้
อ๋อแชงจ้า แชงจ้า
แบบใจเกเรอ่ะบิ๊กกล้ามอ่ะ
อ๋อแชงจ้า
อ๋อโอ้ยเลือนเลือนเลือน
เลือนเลือนเลือนอ่ะมึงจะคนเลือนเหรอเอาล่ะก็วันนี้นะครับเราจะมาตีโรงงานกันประมาณ5โรงงานนะครับก็จะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยรายการนานๆทีครับมาตีโรงงานใครชอบการตีโรงงานเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยรายการเป็นกำลังใจในการหาเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับนั่นแหละมันหายากอยู่นะเอาล่ะคุณผู้ชมครับคลิปนี้ขอประมาณ 1,000 ไลค์ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่าถึง 2,000 ก็ขอบคุณจริงๆไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า let's go ระหว่างผมเนี่ย AFK รอโรงงานเกิดนะครับผมเนี่ยไปเจอผลปีศาจด้วยคุณผู้ชมอยู่ใกล้นี่แหละอยู่ใกล้นี่เองนะครับผมนี่อยู่ผลก็เกิดนะครับเป็นแบบผมก็คิดถึงเนาะเราแบบไม่ได้มาอัดคลิปตีโรงงานตั้งนานแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตแล้วด้วยนะครับน่าจะเป็นวันที่โอ้โหแมกมานะครับคุณผู้ชมครับถือว่าดีเลยนะครับเป็นวันที่30นะครับผมประมาณนี้ป่ะตอนดึกหรือตอนเช้านี่แหละประมาณนี้ก็ไปดูใน Discord Blox Fruits ได้นะครับตอนนี้ Blox Fruits ก็ได้ทำการเผยออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมหรือว่าประกาศมาแล้วว่าจะอัปเดตวันที่30นั่นเองโอเคเดี๋ยวเรารอโรงงานโรงที่1เกิดก่อนละกันนะครับ AFK ต่อดีกว่า เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมโรงงานเกิดแล้วโรงงานแรกนะครับเกิดแล้วเรียบร้อยผมกลัวโดนฆ่าเลยแหละคุณผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นกับน้องๆด้วยนะน้องๆพูดได้เปล่าอ่ะเดี๋ยวให้ผมให้น้องๆพูดเลยตอนนี้คือผมอัดคลิปกับน้องๆนะครับใน Discord ผมนี่แหละพูดได้เปล่าน้องชาย
ฮัลโหลครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นแหละ
พี่สวัสดีครับ
โอ้เย้เย้เต็มเลยเต็มเลยคุณผู้ชมสวัสดีน้องวันนี้คือแบบมาตีโรงงานกับน้องๆนะครับผมอะไรนะพี่โอสุดสวย
โอ้ยเกิน
เพ่งลองเราดีว่าพี่จะได้ผลเลยวะน้องชาย
ยาว
มังกรพี่มังกร
เกลือเหรอเกลือเลยเหรอวะมึงพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำตอนนี้มีคนตีกับพี่4คนอยู่เลยตอนนี้อันนี้เซิร์ฟแบบธรรมดานะครับแต่ว่าผมให้น้องๆน่ะ AFK อยู่ที่ เซิร์ฟวีนะครับใช่ใช่ผมอยู่โลกธรรมดาเรียบร้อยโอ้
เขาไม่ทันเลย
ครับผมว่าไง
พี่คิดนั่นผมมีเรื่องอะไรจะบอกพี่
อะไรมีเอ้ยผลอะไรอ่ะมันไม่ให้พี่ดูด้วยผลอะไรอ่ะกูผลดีแน่ๆเลยผลอะไรเอ้า
บอมอ่ะ
มันเอาไปเก็บเลยอ่ะมันเอาไปเก็บอย่างไวเลยผมว่าผลดีแน่ๆเลย
นิสัยไม่ดี
ผลหนามโอ้ผลหนามผลหนาม
โอ้ผลหนามผล
โคตรกระจอก เกลือเกลือเกลือปะ
ไม่เกลือ
โรงงานแรกก็เกลือ ใช่เหรอ
มังกรจ้า
ปะเดี๋ยวเราไปโลกที่2ดีกว่าเซิร์ฟ2คุณผู้ชมครับเดี๋ยวนะผมมาเซิร์ฟนี้แล้วผมเนี่ยกำลังเล่นอยู่เว้ยคุณผู้ชมแต่แบบอยู่ๆมันมีผลอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเมื่อกี้แต่เขาทิ้งไปแล้วแหละ เขาเก็บหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ มาคุณผู้ชมครับก็เซิร์ฟที่2นะครับเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มนะครับสุ่มผลปีศาจก่อนละกันนะครับเพื่อที่จะไม่ได้เกลือนะครับแต่แค่กูสุ่มมาก็โอ้โห diamond อ่ะถือว่าดีถือว่าดีนะครับถือว่าดีเลยนะครับโอเคก็คือแบบเรารอเนี่ยถือว่านานนะครับวันนี้ผมจะมาตีก็ประมาณ5โรงงานอ่ะ5โรงงานนะครับถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามารอมันเกิดดีกว่าแล้วคือผมตื่นเต้นอย่างหนึ่งก็คือนี่แหละใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับผมก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับขอให้น้องๆเนี่ยมีความสุขด้วยนะครับขอให้อยู่กับครอบครัวนานๆเนี่ยนะครับผมก็นั่นแหละผมมีอะไรที่จะพูดเยอะแยะมากมายแล้วผมก็พูดได้แค่นี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้ใช้ชีวิตมีความสุขนะครับน้องๆขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ support ผมถึงปัจจุบันนี้เลยขอบคุณมากๆนะครับไปเดี๋ยวเรารอโรงงานที่2เกิดดีกว่า โรงงานที่2เกิดแล้วครับเด็กๆครับผมโอ้โห อยู่ๆก็เกิดเลยฮัลโหลน้องชายโรงงานพี่เกิดป่ะ
จริงเหรอพี่
เซิร์ฟ2เซิร์ฟ2เซิร์ฟ2อยู่เซิร์ฟแบบธรรมดาไม่ต้องมาไม่ต้องตามมาเลยนี่คือว่าตัวเนี้ยเฮ้ยไอโรงงานเนี้ยพี่ได้หรอวะ
ขี้งอนน่ะเกเรออนขี้งอนน่ะ
ไม่ได้งอนกูกินข้าวอยู่โอ้โห กูโดนตบกูโดนตบน้องน้อง น้องน้องน้องพี่ตายฟรี น้องพี่ตายฟรีมาดิครับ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 ผมนี่ไงเอากูตาย มาเอาใหม่เอาใหม่อะเองคิดว่าพี่อยากจะได้อะไรวะน้องชายบอกพี่หน่อยดิ
ได้ผลบอมครับ
ได้ผลมังกรครับผม
ดูมันพูด
มีสอง
กูมาแค่แป๊บเดียวแม่งโรงงานจะแตกแล้วน้องชาย น้องชายมาแป๊บเดียวโรงงานจะเกิดแล้ว
ผลพิษ
โรงงานจะตายแล้วจะแตกแล้ว
ครับผมว่าผลเงา
ผมว่าผลสโมก
นี่ โอ้ไม่ได้เลยอ่ะมาช้าเกินเว้ย
ใครเขาได้เลย
ใครได้
ผลอะไรคนนี้คนนี้เหรอผลอะไรเฮ้ยไปฆ่าเขาทำไม
ผลอะไรวะ
ผลเอ้ยผลอะไรวะ ผลหนามเหรอ
จะไปป่ะพี่
ได้ผลหนามผลหนามปะ
พี่ชายผมยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยพี่กว่าจะได้เข้าวี
เกลือเลยดิ
รออยู่ในวีนะพี่ชาย
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟที่3ดีกว่าโรงงานที่3ดีกว่านะครับอันนี้น่าเป็นสไปซ์นะครับคุณผู้ชมครับ เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวโรงงานเกิดแล้วกันเหรอปะโถเว้ยผมนึกว่ายังไม่เกิด PVP อยู่ครับคุณผู้ชมครับโอเค นี่โอ้โหมาไม่ทันเลยครับผมนึกว่าโรงงานยังไม่เกิดเลยโอเคเดี๋ยวแถมให้ละกันอันนี้คือว่าเซิร์ฟแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมแถมให้โอ้ยโรงงานเกิดได้ผลอะไรเนี่ย เอาเลยละกัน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  เอาดิโอ้ยกูตายโอ้ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟต่อไปกันดีกว่านะจ๊ะ โอเคครับผมมาละอันนี้ก็เซิร์ฟที่4อ่ะจริงๆมันโรงงานที่4นะครับมาอันนี้เป็นกับทีมน้องๆนะครับน้องๆโอ้โหครึ่งหลอด มันมีคนมาตีอ่ะ อะไรพี่ก่อนได้เปล่า
แอร์ผมด้วยพี่แอร์ผมด้วยพี่
กลัวกูไม่ได้กูตาย ไม่แล้วแม่ง ping ไงแล้วมัน ping อ่ะมัน ping อ่ะมัน ping อ่ะโอ้ยังไม่ได้ตีเลยอ่ะตายแล้วอ่ะ
พี่ ping
โอ้มัน ping เกินเซิร์ฟเนี่ย
มันมีคนตีไปแล้วครึ่งอ่ะ
ไม่ได้ทำเลย
โอ้ผลวิญญาณเหรอผลอะไรอ่ะ
บาเรียเปล่า
บาเรียวิญญาณ
วิญญาณ
เอ้ยตอนแรกมันสีจ้ากว่านี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผลวิญญาณนั่นถูกแล้วไม่ใช่อันนี้เหร
อบาลีอันนั้นบาเลีย
อันนี้บาเลีย
เป็นผลนี้โอเคก็เซิร์ฟบีก็อันนี้เองนะครับผมเดี๋ยวเราก็ลือรัวแหละคุณผู้ชมน่าจะตีเรื่อยๆนะครับน่าตีเรื่อยๆเลยคิดถึงคนดูด้วยนะครับผมก็อยากจะมาทำ
คนนี้มันตีเนี่ยตัวเนี้ย
มันอะไรมันรีบไง
ไม่ใช่ผม
เนี่ยคนเนี้ยที่ต่อยเนี่ยที่ต่อยเนี่ย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ไปเล่นเซิร์ฟธรรมดาละไปลุยเลยลุยเลย มาแล้วมาแล้วโอเคมาแล้วลุยลุยลุยเซิร์ฟที่5จริงๆอ่ะเซิร์ฟที่5แล้วเดี๋ยวแถมให้อีกอันหนึ่งโอเคเราอะไรกันก่อนไหมอะไรก่อนไหม
อะไรกันก่อนพี่จะตายหาหมด
เอาเลยรวยรัวรัวรัวสองคนนะอันนี้ อะไรเมื่อกี้นะที่มึงบอกว่าอยากอะไรนะอยากอะไรนะด่า AP น่าคืออะไรนะ
เซิร์ฟวีหัวควาย
โอ้โหไอ้ชิ้นนี่โคตรแรงแรงเกินไปเปล่าเราใช้
รีตัวแล้วก็ด่าไอพีด้าว่าไอพีด้าว่าไอ้เว้ยเอาผม
ใช่ใช่ใช่เซิร์ฟวีกระจอกมากเลยดิ
โอ้โหทำไมมึงด่าโหดจังน้องชาย
เซิร์ฟวีเซอร์
สงสารอาพีด้าเลยนะไม่มึงด่าแกเดี๋ยว FC พี่ด่า
พี่ด้า
ว้าวได้ว้าวได้ผลก่อน
ใช่เหรอเอาดี
ๆด้าไม่รู้หรอก
เปล่า
พี่
ๆผลไฟเหรออ๋อโอเคเอาเลยเอาเก็บไปเลยเก็บไปเลยโอเคได้ผลไฟนะอันนี้โอเคกระจอกกระจอกเลย
จะเข้าเซิร์ฟรวมไปนะ
มาเดี๋ยวขออีกเซิร์ฟหนึ่งละกันเดี๋ยวเราปิดคลิปละอีกเซิร์ฟเดียวอีกเซิร์ฟเดียว เอาละครับคุณผู้ชมครับจริงๆเนี่ยอยากจะหาเซิร์ฟต่อนะครับแต่ว่าไม่ไหวแล้วเอาล่ะคลิปนี้นะครับประมาณนี้ละกันนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเนาะใครชอบนะครับการตีโรงงานก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ละกันวันนี้เนี่ยเราก็มาคิดถึงนะครับมาเล่นกับน้องๆนั่นเองนะอาจจะมีเสียงเยอะแยะมากมายขออภัยจริงๆนะครับวันนี้ผมก็คิดถึงน้องๆก็เลยแบบมาคลิปกับเด็กๆหน่อยละกันนะครับโอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันน้อยกันเนาะ มันก็มาเปิดคลิปและปิดคลิปที่ผมบอกก็แหละตอนแรกๆนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ละกันถ้าเกิดว่าไม่สนุกไงขออภัยจริงๆเดี๋ยวคลิปหน้าแก้ให้เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมาเลียวจริงๆอยากมาอัดคลิปกับน้องๆนั่นเองนะครับเอาล่ะผมต้องขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายผม see you ครับคุณผู้ชมบ๊ายบายดีน้องๆครับบ๊ายบายดิ
พาไว้แม่งบัง
บายครับบ๊ายบายครับเจอกันนะครับ
อีพาบังอู้คนจะออกช่องอู้